ก็ขอให้ฝันนี้ผ่านไป กลับสู่ครอบครัวนะครับ เรามาอยู่ตรงนี้คือผู้ที่มีชีวิตกลับมา
ในส่วนของประตูตัวชั่วคราวนะครับ ก็จะ
ผมเพิ่งได้รับคำยืนยันมานะครับ วันนี้มีเคสที่เราตรวจพบ หก เคส เป็นเคสสีเขียวหนึ่งคนครับในเคสที่ สอง สาม สี่ และห้า นะครับ เป็นเคสดำ เคสที่หกที่ทางอากาศยานเห็นว่ามีการการเคลื่อนไหว และตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นเคสสีเขียว ได้ดำเนินการเข้าไปพิสูจน์ทราบแล้วก็ต้องแสดงความเสียใจครับ ว่าเป็นเคสสีดำอีกหนึ่งเคส